Mac love Lisa จริงๆนะคะ มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆค่ะ ให้ลิซ่านะคะไปร่วมออกแบบด้วยนะคะ และดูเหมือนว่าค่ะลิซ่าก็รักลิลลี่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามีคนนั้นค่ะสังเกตว่านะคะลายที่อยู่บนแป้งพับค่ะ มันคล้ายๆกับดอกลิลลี่อยู่เหมือนกันนะคะอ่ะคุณผู้ชมนะคะ คิดว่ายังไงก็ลองสังเกตกันดูเอาเองละกันค่ะ แอดเห็นบลิงอินเตอร์เขาเห็นนะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะนอกจากจะมีเครื่องประดับนะคะของทางบูการีค่ะ ออกมาโปรโมทแล้วนะคะ ก็ยังมีค่ะเครื่องสำอางของ Mac Cosmetics นะคะ ที่เป็นคอลเลกชันใหม่ค่ะ ที่เขาบอกนะคะว่าได้แรงบันดาลใจค่ะมาจากน้องลิซ่า Blackpink นะคะ จากเฉดสีค่ะที่เธอชอบค่ะ แล้วก็มีการนะคะออกแบบเป็นแป้งพับลิปสติก แล้วก็กระเป๋าค่ะ ออกมาแบบเป็นเซตนะคะ จากน้องลิซ่า Blackpink อีกด้วยค่ะ ซึ่งก็สีก็สวยงามมากๆนะคะ เออดูแล้วมันก็คล้ายๆกันกับชุดที่เพิ่งถ่ายโฆษณานะของทางบูการีไปหยกๆเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าค่ะใครนะคะที่อยากได้ค่ะ ก็รีบไปจับจองให้ไวๆนะคะ ก่อนที่แม่จีนค่ะเขาจะมาเหมาหมดนะคะ เพราะว่าเห็นเพิ่งลงโปรโมทนะคะในเว่ยป๋อเองนะคะ แล้วก็ลิซ่านั้นก็สวยงามมากๆค่ะ เธอมาในลุคของสาวผมยาวสายฝอซะด้วยนะคะ คราวนี้ค่ะ เรียกว่าตาคมผมยาวค่ะ ยังกับตุ๊กตาบาร์บี้กันเลยทีเดียวนะคะ และเห็นว่านะคะจะมีไลฟ์ด้วยนะคะ โดยค่ะน้องลิซ่า Blackpink ค่ะ เธอจะมาไลฟ์นะคะช่วยแม็กขายของค่ะ ในวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่จะถึงนี้อีกด้วยนะคะ ซึ่งก็บอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะมาไลฟ์นะ ในช่องของ YouTube นะคะของทาง Mac ค่ะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวใกล้ๆแล้วนะคะ แอดจะมาแจ้งเตือนอีกทีหนึ่งก็แล้วกันค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะอันนี้ค่ะก็เอาข่าวอัปเดตล่าสุดมาฝากนะคะ พร้อมกับภาพเซตใหม่ๆของน้องลิซ่าด้วยนะคะ ซึ่งคาดว่าก็คงจะถูกใจใครไม่น้อยเลยนะคะ เพราะว่าคราวนี้ค่ะน้องลิซ่าก็มาในลุคของสาวผมยาวนะคะ สีบรอนซ์ทองอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ก็มีการเปลี่ยนลุคแล้วนะคะ จากตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นผมสั้นใช่ไหมตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นผมยาวแล้วนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า